ดิฉันชื่อนางจิราภรณ์ ศรีพลนะเจ้า อายุได้ สี่สิบสี่ ปีนะเจ้า แต่ก่อนก็ทำงานแบบทำความสะอาดในโรงไฟฟ้าแม่เมาะแบบปัดฝุ่นทำความสะอาดนะเจ้า ตอนนั้นอายุได้ สิบเจ็ด สิบแปด เนาะ แล้วก็พอดีทำกะแบบสัญญามันหมด ก็เลยเจ้ามาออกมาอยู่บ้านนะเจ้า แล้วก็ออกมาอยู่บ้านก็แบบป่วยอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็ไปหาหมอ หมอก็จัดยามาให้กินเนาะเจ้า แต่ตอนนี้แต่มันเป็นเยอะแล้วเจ้า ไปหาหมอ ก็ถ้าไปโรงพยาบาลตอนใดก็ได้เสียเงินนะเจ้า เสียค่ายาอย่างนั้นเจ้า หมอเปิ้นก็บอกอาการเนาะแบบว่าเป็นหวัดเป็นไออย่างเนี้ยบ่ได้นะเจ้า แล้วตอนสุดท้ายเปิ้นก็บอกว่าเจ้าเป็นแพ้โดนโดนที่ว่าโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยเจ้า สารพิษโรงไฟฟ้าแม่เมาะเนี่ยเจ้า แต่ตอนนี้เจ้าก็ไปทำงานอย่างก็บ่ค่อยไหวแล้วเจ้าแบบเหนื่อยแล้วเจ้า แล้วก็พอดีทางบ้านก็พอดีหัวหน้าครอบครัวก็บ่มีนะเจ้า พอดีกับเจ้าก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลังเนาะ ขายบ้านยาตั๋วนะเจ้า เอาเอาตั๋วไปฮับไปฮักโรงพยาบาลนะไปรักษาโรงพยาบาลนะเจ้า น้ำหนักกะที่แรกมีสี่สิบห้าเนาะเจ้า เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่สามสิบสามนะเจ้า ไปทำไร่ทำนาก็บ่ค่อยไหวแล้วเจ้า ก็แบบว่าโรงไฟฟ้าตั้งอยู่นี่แบบเจ้าบ้านก็ป่วยอยู่เลยนะเจ้า มันก็มีผลกระทบเนาะ ผลกระทบแบบเจ้าบ้านเจ็บป่วยนะเจ้า